เออเอ้ยฉันอยู่ไหนเนี่ยโอ้สามนอนนี้มาที่ยืนนั่งทำอะไรกันอยู่ โห สถานการณ์มันแย่มาก อย่าไปเลยเพื่อน โอ้คิริโตะแมนนายจะทำอะไรนั่นน่ะ โห ฮ่าฮ่า จะตายสักทีเถอะ ไม่นะไม่นะเตอ โอ้คิริโตะแมนแกจะสู้กับฉันเหรอตา เออเสียงอะไรวะนั่นน่ะ เออ ไอ้พวกจอโอ้ลำแสงนิดเดียวทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเว้ย นี่ยังไม่ตายอีกเหรอ จ้า เออ อ้าวชีวิตฉันจะไม่เห็นเลย เอาปล่อยมาฉันก็ปล่อยกลับดีครับ อ้าวไอ้นี่ เอาเหรอ มาดิ เชอ โอ้ว่าไงตะกล้อง โห อ่าฉันต้องไปก่อนละฉันต้องไปแบบฆ่าพวก Skibidi Toilet อีกเยอะเลย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย โอ้โหคน เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ฟังเสียงหน่อย